น้อมพระเดชพระคุณพระเดชคุณพระราช วชิรปีบุรีจังหวัดสระแก้วและจังหวัดฉะ
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะวะมิ สังฆังนะมามิ นะโม อะโต สัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นเรื่องสำคัญ เป็นมติของทางคณะสงฆ์เรา ความพร้อมเพรียงกัน ก็จะรู้ได้ในการประชุมเป็นความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา ความพร้อมเพรียงการประชุมจึงเป็นหลักสำคัญของความสามัคคีความสำเร็จ เป็นความสุขความเจริญแก่คณะสงฆ์และ ประชาชนที่ นับถือพุทธศาสนา ให้ เรา ทำหน้าที่ในการประชุมนี้ความเจริญรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนาและโดยเฉพาะแล้ว ก็ขอเปิดประชุมเพื่อจะได้เริ่มฟังสำเร็จรุ่ร่วงสมความมุ่งหมายจงทุกประการเถิด
การประชุมพระสังฆาธิการระดับจังหวัดซึ่ง มหาเถรสมาคม ได้มีมติที่ หนึ่งสี่สามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้ เจ้าคณะภาคจัดประชุมเจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดและเลขานุการ เพื่อ ประชุมปรึกษาหารือตามนโยบายของคณะสงฆ์ นิมนต์อาราธนาเจ้าคณะพระสังฆ กราบอาราธนาเป็นอาจารย์พุทโธ อิติโส อัตถระโท ปิโรโน พุทธัสสะ เนี่ยเหลือรองเดียว รองที่สองก็ อยู่ระหว่างเสนอไม่รู้ว่าจะอนุมัติไม่อนุมัติ ปฏิบัติช่วยแบ่งเบาภาระกันก็ได้ รับผิดชอบเรื่อง การศึกษา
เรื่องมอบหมายงานให้รองเจ้าคณะภาคปฏิบัติหน้าที่ อาศัยอำนาจตามความในข้อสิบ และข้อสิบสองแห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ยี่สิบสาม มีอำนาจหน้าที่ในการกำกับ ดูแล งานการศึกษา นี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช
ทำนักธรรมแม่กองธรรมแจ้งสอบ จาก แม่กองธรรมคิดว่าเขาคงแจ้งไปตามจังหวัดต่างๆแล้ว ก็ได้ แจ้ง ว่า จะมีพิธี ประทานพระครูสัญญาบัตร ของภาคสิบสองนี่จะมี พิธีในวันที่เจ็ดก็เจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกก็จะ